พระเครื่องหลวงปู่หมุนมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ วันนี้มาให้ได้ชมกัน 1 รุ่นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชม 1 รุ่นนะครับ นี่ฮะขอแนะนำแบบรวมๆกันไปก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มองหาพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ย ผมเองมีแบ่งปันตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับนี่ฮะเหรียญพรหมสีหน้าจักรพรรดิตราธิราชปี 2545 รุ่นนี้นะครับจะจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนะครับ ทองแดงผิวแดงแป๊ดๆผิวไฟๆแบบนี้นะฮะองค์นี้ต่อโค้ดนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะแยกกันที่ต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดเท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดเนี่ยมีประมาณสัก 3,000 เหรียญนะครับ และอีก 7,000 จะไม่ต่อโค้ด มาในสภาพแดงเดิมๆทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เลี่ยมทองลงยาแบบหนาตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ห่วงเดิมนะครับอยู่ด้านนอกนะครับ บริเวณด้านนอกตรงห่วงทองนี่นะครับ ก็องค์นี้สวยเสมอทั้งด้านหน้าด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับ รับเช่าให้เช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนและเกจิยอดนิยมทั่วไป ใครมีพระอยากปล่อยอยากให้เหมานะครับ ทักโทรมาได้นะครับ ส่งรูปภาพชัดๆ และราคาที่ต้องการมาได้ ส่วนพระเครื่องที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ต้องการสดหรือผ่อนโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ นี่ฮะสวยๆ แดงๆ เดิมๆ แชมป์ๆแบบนี้นะครับ องค์นี้แนะนำเลยนะครับ